หาเรื่องยังไงใจมาแล้วนะ เป้าหมาย Liverpool สอดจะย้ายมกราคมนี้ ค่าตัวถูกผิดคาดนะฮะ คาดมี2ปัญหากับทางต้นสังกัดในครั้งนี้ เอาเรื่องยังไงฟานไดค์แจ่มแนวรุกดับตัดเกรดแข้ง Liverpool เกมบุกสอยเชฟฟิลด์นัดเมื่อวานนี้ โชว์เก่าเกมเจเกนคอฟปลื้ม Liverpool ใช้ความนิ่งบุกสอยเชฟฟิลด์นัดเมื่อวานนี้นะ ยังไม่เลิกนะโซเรสเตรียมบินขึ้นเหนือร่วมจอยเมสซี่ที่ไมอามี่ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่ง Liverpool เผย2สาเหตุแข้งเป้าหมายสอดจะย้ายช่วงตลาดมกราคมนี้โดยค่าตัวที่ถูกเกินคาดในครั้งนี้นะโดยทางสกายสปอร์ตเยอรมนีรายงานข่าวว่า Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีลุ้นจะคว้าตัวดอนเยลมาเรนกองหน้าตัวจี๊ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในตลาดนักเตะมกราคมนี้หลังจากที่พร้อมจะย้ายหนีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยกันนี้สาเหตุเนื่องจากทางว่าดอนเยลมาเรนไม่พอใจสถานะของตนเองในเวลานี้โดยมีการเปิดเผยนะว่าเจ้าตัวนั้นอยากที่จะเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายหรือจะเป็นตัวทะลุทะลวงตรงกลางมากกว่าแต่ทางเอดินทราซินส์กุนซือดอร์ทมุนด์ก็มักจะใช้บริการเขาตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวามากกว่า นอกจากนี้ดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ยังแทบจะไม่ได้ลงเล่นครบ 90 นาทีในช่วงหลังกันอีกด้วยโดยหลังข่าวยังบอกอีกด้วยว่าดอร์ทมุนด์ก็พร้อมจะขายดอนเยลมาเรนหากไม่ได้รับข้อเสนอประมาณ 26 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,170 ล้านบาทเท่ากับที่เคยจ่ายกับทาง PSV Eindhoven เมื่อช่วง 2 ปีก่อนซึ่งเข้าทาง Liverpool ที่กำลังมองหาแนวรุกตัวใหม่มาทดแทน Mohamed Salah ในอนาคตอันใกล้นี้และก็เน้นนโยบายซื้อผู้เล่นที่มีค่าตัวไม่แพงโดยหงส์แดงเนี่ยเคยตกเป็นข่าวว่าจะได้ตัวดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์รายนี้มาแล้วกันอีกด้วยนะ อย่างไรก็ตาม Liverpool ต้องแย่งตัวดอนเยลมาเรนเนี่ยกับอีก 2 ทีมคู่แข่งสำคัญที่อยากได้เช่นเดียวกันทั้งทางอาร์เซนอลสโมสรร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ Real Madrid ยักษ์ใหญ่จากทางลาลิกาสเปน เอาเล่นยังไงงานนี้หงส์แดง Liverpool รองจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเก็บ 3 แต้มเพิ่มไปตามเป้าหมายหลังบุกไปสอยเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 2-0 นัดเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาซึ่งก็ต้องยอมรับนะว่าเป็นเกมที่ทาง Liverpool เล่นไม่ดีเลยนะฮะแต่ก็เพียงพอที่จะเก็บชัยชนะกลับออกจากทางบรามอนเรนและนี่คือผลสอบของลูกทีมเจเก้นคอฟแต่ละคนในแมตช์นี้ โดยเริ่มไปที่เควินเคเรเฮอร์งานนี้บอกได้เลยว่าถือว่าเป็นเกมที่น่าพอใจไร้ข้อผิดพลาดแถมมีจังหวะเซฟสวยๆให้เห็นกันด้วยนะได้ไป7คะแนน เทนนิสเดอร์อาโนงานนี้ขยับมาช่วยเกมแดนกลางได้ดีสร้างโอกาสได้หลายครั้งและก็เป็นคนเปิดลูกเตะมุมให้กับทางฟันไดทำประตู 1-0 ได้ไป7คะแนนอิบราฮิมาโกนาเต้ โดยการนี้มีข้อผิดพลาดได้เห็นดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีสมาธิ แต่ก็มีหลายครั้งเช่นกันที่ทำได้ดี โดยเฉพาะการดวลลูกกลางอากาศที่เจ้าตัวนั้นชนะการดวลได้แบบ 100% 14-14 เลยก็ว่าได้ ได้ไป 7 คะแนนเฟอร์จิล ฟานไดค์เกมรับแข็งแกร่งยืนตำแหน่งได้ดี แถมขึ้นไปจบสกอร์ประตู 1-0 ได้อย่างเฉียบขาด ได้ไป 8 คะแนน โจโกเมส นัดนี้โยกไปรับบทเป็นแบ็กซ้าย ซึ่งก็ไม่ค่อยมีโอเคสักเท่าไหร่นัก มีจังหวะผิดพลาดกันบ้าง จนทีมเกือบเสียประตู ตั้งแต่ต้นเกม ส่วนเกมรุกนั้นก็ช่วยได้ไม่มากมายนัก ได้ไป 5.5 คะแนน วาตารุเอนโดงานนี้โดนร่วมถือหน้าว่าน่าพอใจกันเลยทีเดียวนะฮะ ช่วยเกมแดนกลางได้อย่างแข็งแกร่ง โดยเฉพาะการแท็กเกิลและการดวลลูกกลางอากาศในครั้งนี้ ได้ไป 7 คะแนน แต่ว่าโดมินิกโซบ็อกไลท์จริงๆแล้วถือว่าเป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เล่นต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นคนทำประตูปิดเกมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 5 นาที ได้ไป 6.5 คะแนน อเล็กเบกอลิสเตอร์ เล่นไม่ค่อยออกแถมโดนเข้าบอลหนักหลายครั้ง จนมีปัญหาการบาดเจ็บ และก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปกลางครึ่งหลัง ได้ไป 6 คะแนน Mohamed Salah นอกจากจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมแล้ว พอมีโอกาสจบสกอร์ก็ทำได้อย่างน่าผิดหวัง ถือว่าเป็นวันไม่ค่อยดีสำหรับทางบัมโบสักเท่าไหร่นักได้ไป 5 คะแนนหลุยส์ ดิอาซงานนี้ได้บอลเยอะโดยเฉพาะครึ่งแรกแต่ทำอะไรไม่ได้ได้ไป 5.5 คะแนน โคดี้กักโปพยายามจะเคลื่อนที่หาตำแหน่งตลอดเวลา แต่ได้บอลน้อยไปหน่อย และไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกม และไม่มีโอกาสจบสกอร์แม้แต่ครั้งเดียว ทั้งที่เล่นเป็นหน้าเป้าในครั้งนี้ได้ไป 5 คะแนน ต่อมาก็จะเป็นทางตัวสำรองก็จะมีเคอร์ติสโจนนะฮะแทนที่แม็กอลิสเตอร์ ไม่ค่อยได้มีอะไรพูดถึงแต่ขยันเล่นเกมง่าย ได้ไป 6 คะแนน ดาวินดูเยสงานนี้หลายจังหวะเล่นติดขัดนะฮะ แต่ก็ต้องยกเครดิตนี้ให้กับเจ้าตัวเต็มๆกับจังหวะได้ประตู 2-0 ที่เจ้าตัวนั้นโชว์ความทุ่มเท สไลด์แย่งบอลจากคู่แข่งก่อนวางบอลยาวให้กับทางโซบ็อกสไลด์จบสกอร์นะ ได้ไป 6.5 คะแนน ฮาวิเอเรียชงานนี้ก็ไม่สามารถให้คะแนนได้ แล้วก็ไบรอันการาเวนชเบิร์กนะฮะ ไม่สามารถให้คะแนนได้เช่นเดียวกันนะ เอาเรื่องยังไงท่านผมจางเจเก้นคอฟกุนซือ Liverpool สุดแฮปปี้หงแดง Liverpool โชว์ความเก๋าบุกไปสอยเชฟฟิลด์ไปถึง 2-0 พร้อมอัปเดตอาการบาดเจ็บของอเล็กแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์คนเก่งนะ โดยทางเจเก้นคอฟผู้จัดการทีม Liverpool ได้เปิดเผยว่าตนนั้นพอใจฟอร์มของการเล่นลูกทีมของตนกันอย่างมีสมาธิ หลังจากที่ทัพหงแดง Liverpool บุกไปพิชิตชัยเชฟฟิลด์ไปถึง 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามบรามอลเลน วันพุธที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมาโดย Liverpool เองก็ได้ประตูจากทางเฟอร์จิลฟันไดนาทีที่ 37 นะฮะ และก็โดมินิกโซวอกไลท์นาทีที่ 90+5 ซึ่งชัยชนะนัดนี้ทำให้พวกเขานั้นที่รั้งอันดับ 2 มีคะแนนเพิ่มเป็นทั้งหมด 34 แต้ม จากการลงแข่งขันทั้งหมด 15 นัด ไล่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูง เหลือเพียงแค่ 2 แต้มเท่าเดิมในขณะนี้ โดยเขาจะบอกว่าผมมีความสุขเป็นอย่างมากยอดกุนซือชาวเยอรมันวัย 56 ปีรายนี้ก็ได้กล่าวเปิดใจหลังเกมถึงจะเป็นฟอร์มที่เราสามารถโชว์ฟอร์มความเก๋าและมีความยืดหยุ่นได้ เรามีจังหวะผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็เล่นกันได้อย่างสนุกและก็มีสมาธิ โดยประตูแรกเนี่ยบอกว่าได้ยอดเยี่ยมมากนะฮะส่วนประตูที่ 2 ก็แจ่มไม่แพ้กัน ซึ่งก็ต้องชื่นชมดาร์วิน นูเยสที่แย่งบอลกลับมาได้ และก็เปิดบอลได้อย่างสุดยอดเป็นอย่างมากเช่นหนูในครั้งนี้ โดยนอกจากนี้เองทางเจเกนคอปได้พูดถึงอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของอเล็กแม็กอลิสเตอร์ กองกลางคนเก่งชาวอาร์เจนไตที่ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงกลางครึ่งหลังในครั้งนี้ โดยการนี้แม็กก้าคนนี้โดนย่ำเข้าที่หัวเข่าและก็มีแผลเปิด เขาเจ็บแต่ว่าสามารถจะเล่นต่อได้ หลังจากนั้นพอเราว่ามีการเย็บแผลเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกเลย ตอนนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน ก็หวังว่าคงจะไม่นานนะครอปได้กล่าวระบุปิดท้าย เอาได้ยังไงทอมส์โบเกิร์ชสายข่าวฟุตบอลทีมชาติสหรัฐอเมริกา และก็เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกา ใกล้ที่จะปิดดีลในการคว้าตัวบรุยโซเลสหัวหอกนะฮะจอมเก๋าชาวอุรุกวัยเข้ามาผนึกกำลังกับทาง Lionel Messi เพื่อนเก่าสมัยก่อนเมื่อแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าอดีตกองหน้า Liverpool รายนี้จะแขวนสตั๊ดไปแล้วก็ตามที โดยแม้อายุจะล่วงเลยมาถึงวัย 36 ปี แต่ว่าโซเลสเองนั้นก็ยังคงเหลือคราบความเป็นนักเตะระดับโลกอยู่ เพราะตั้งแต่ที่มาค้าแข้งให้กับทางเกรมิโอในศึกเซเรียอาบราซิล เขาคนนี้ลงเล่นให้กับทางทีมไปทั้งสิ้น 52 นัด ทำไปทั้งหมด 24 ประตูกับอีก 17 แอสซิสต์ และถ้านำตัวเลขเหล่านี้ไปหารกับนาทีที่ลงเล่น ซึ่งโซเลสเองจะมีส่วนร่วมกับประตูให้กับทางเกรมิโอทุก 111 นะฮะนาที ตอนที่เขาอยู่ในสนามในขณะนี้ โดยทีมดังของจากลีกบราซิลเหลือโปรแกรมลงเตะอีกประมาณ 1 แมตช์นะฮะในฤดูกาลนี้ โดยพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนฟลูมิเนเซ่คู่อริร่วมลีกในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีที่ 7 ธันวาคม ส่วนสัญญาของซูเรชกับทางด้านของต้นสังกัดนั้นจะสิ้นสุดลงในวันเสาร์ส่งท้ายปีเก่าที่จะถึงนี้ และหลังจากนั้นเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระฐานะนักเตะฟรีเอเจนต์เลยทีเดียวนะ หาได้ยังไงเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool ออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกไปชนะเชฟฟิลด์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดในครั้งนี้ โดยคล็อปได้กล่าวว่าผมมีความสุขจริงๆนะ นี่เป็นฟอร์มการเล่นเกมที่เก๋าเกมและก็ยืดหยุ่นเป็นอย่างมาก เรามีข้อผิดพลาดแต่ทุกคนก็มีสมาธิและโฟกัสกับการเล่นกันสุดๆเลย ประตูแรกยอดเยี่ยมส่วนประตูที่ 2 ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน เราอยากจะปิดเกมให้เห็นนะว่าเกมนี้แต่ว่าเป็นการจะอำลาบอลกลับคืนมาได้ของจริงของทางดาร์วิน นูเยสและก็จ่ายได้อย่างยอดเยี่ยม ผมโอเคนะถ้าเราชนะเป็นแค่ 1-0 เพราะมันเป็นเกมที่น่ากังวลใจ การทุ่มเทแต่ละครั้งเป็นจังหวะของอันตรายที่สุดแล้วตอนยากมากๆเลยนะในการป้องกัน แต่เราเองก็ผ่านม่านนั้นมาได้ เราได้ 3 คะแนนแล้วก็เดินหน้าต่อไป จากนั้นก็ฟื้นตัวและก็ขุดประวัติอีกครั้ง ส่วนทางแม็กอลิสเตอร์เองนั้นก็ถูกจ้ำเข้าที่หัวเข่าและมีแผลเปิดเขาเจ็บแต่เขาสามารถเล่นต่อได้ แต่หลังจากนั้นเมื่อมีการเย็บแผลเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้อีกเลย ตอนนี้เราต้องรอดูกันต่อไปว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน ซึ่งผมหวังว่าคงจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะในขณะนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับมาฟังกันทุกครับ